สนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับ โดยเกมแรกที่ดวลกันที่เซนต์เจมส์ปาร์คบ้านของนิวคาสเซิลก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชนะไป
สรุปผลที่เด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอังคารที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ทางเราจัดให้ไปเมื่อคืนนี้ใครจบแบบไหนกันบ้างนะครับ สรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่หนึ่งครับอาแซกอักมาพบกับ เอฟ ซี ทเวนตี้ครับคู่นี้ทางเราจัดให้ไปกับทางด้านอาแซกอักมาครับจบออกมาที่ผลเสมอกันในเวลา หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจบแบบนี้ออกมาแบบนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเซ็งสุดๆเหงาๆกันไปนะครับผลเสมอไม่เป็นที่ต้องการในเกมนี้นะครับคู่นี้พลาดไปครับสรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สองครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับซังเปาลีคู่นี้ทางเราจัดให้ไปกับทางด้านเจ้าถิ่นในเกมนี้อย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับจบออกมาที่ชัยชนะของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นฮะชนะไปได้แบบขาดลอยเลยนะครับสามประตูต่อศูนย์ครับจบแบบนี้ก็รับประทานหวานเจี๊ยบกันไปตามระเบียบนะครับขอขอบคุณไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยครับสรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สามครับปืนใหญ่อาร์เซนอลพบกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับคู่นี้ทางเราจัดให้ร่วมทางไปกับทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลจบออกมาปรากฏว่าอาร์เซนอลครับชนะไปได้แบบชนิดที่ว่านาทีบาปแบบสุดๆครับเก้าสิบบวกเจ็ดฮะชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับออกมาแบบนี้ก็ยังได้เฮกันอยู่นะครับคู่นี้ต้องขอขอบคุณอาร์เซนอลครับวาดเสียวได้จริงๆครับคู่นี้สรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่ครับโอลิมปิกมาร์เซย์พบกับแรนส์คู่นี้ทางเราจัดให้ไปกับทางด้านโอลิมปิกมาร์เซย์เจ้าถิ่นในเกมนี้ครับจบออกมาที่ชัยชนะแบบขาดลอยของโอลิมปิกมาร์เซย์ครับสามประตูต่อศูนย์จบแบบนี้ก็รับประทานหวานเจี๊ยบรับทรัพย์กันไปตามระเบียบครับคู่นี้ต้องขอขอบคุณโอลิมปิกมาร์เซย์ด้วยครับจบไปกับค่ำคืนวันอังคารเมื่อคืนนี้เข้าไปสามหลุดไปหนึ่งนะครับยังไงก็ยังได้ไปต่อกันอยู่นะครับในค่ำคืนนี้วันนี้ครับยังมีให้สู้กันอีกครับสู้ๆไปด้วยกันครับ
สวัสดีครับประชาชนคนชอบลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลเช้ายันดึกไม่หลับไม่นอนที่เคารพรักทุกท่านเบียร์ไกเซอร์ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลนำฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจมาวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจให้กับสมาชิกทุกท่านเป็นประจำกันอีกเช่นเคยก่อนร่วมลุยไปด้วยกันกับเราขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามช่องเราไว้จะได้ไม่พลาดทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลคัดเน้นๆอัปเดตสดใหม่ในทุกๆวันจากทางช่องเราครับและหากท่านใดกำลังมองหาช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่มีให้ครบจบทุกลีกในที่เดียวและความบันเทิงอีกเพียบปลอดภัยมั่นคงและแสนจะใจดีมีทีเด็ดมาแจกให้แต่กันหวานเจี๊ยบเป็นประจำกันแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายได้ในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยคอย support ทุกท่านตลอดเส้นทางการเชียร์ครับสนใจร่วมทางไปด้วยกันกับเราก็ง่ายๆแค่เพียง add มาที่ แอท บี ดับเบิลยู อี อาร์ เค เอส มีแอดนำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้ใต้คลิปแล้วพบกันในกลุ่มครับทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบเก้า คัดจัดมาให้มีดังนี้ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่หนึ่งลอริยองพบกับปารีส เอฟ ซี ตีสองสามสิบนาทีครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สองบาเลนเซียพบกับแอตเลติกบิลเบาตีสามทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สามอินเตอร์มิลานพบกับโตริโนตีสามทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับนิวคาสเซิลตีสามครับค่ำคืนวันพุธจัดฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจสี่คู่สี่รายการเป็นฟุตบอลถ้วยทั้งหมดเลยนะครับที่ทางเราคัดจัดมาให้ในค่ำคืนนี้รับรองสนุกตื่นเต้นไม่แพ้บอลลีกอย่างแน่นอนครับพร้อมแล้วก็จัดกันไปเลยครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่หนึ่งเริ่มไปที่บอลถ้วยฝรั่งเศสครับกรุ๊ปเดอะฟองรอบสิบหกทีมสุดท้ายจะเป็นการพบกันของสองทีมลีกสูงสุดอย่างลอริยองครับจะพบกับทางด้านปารีส เอฟ ซี ครับโดยลอริยองผ่านรอบที่แล้วมาได้ด้วยการชนะทีมระดับดิวิชั่นต่ำกว่าอย่าง เอฟ ซี ฮอตลียอนเซนมาได้หนึ่งประตูต่อสามส่วนปารีส เอฟ ซี ครับผ่านรอบที่แล้วมาได้แบบเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากด้วยการบุกไปชนะทีมแกร่งอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงมาได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง Head to Head ห้าเกมล่าสุดที่เคยพบกันมาลอริยองชนะไปสามครั้งส่วนปารีส เอฟ ซี นั้นชนะได้สองเกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้านายกั้นโจทย์มาให้เจ้าบ้านดีกว่าผู้มาเยือนแค่นิดหน่อยไม่มากมายที่ช่องปอปาสองตัวออกมาแค่นี้ก็เหมาะสมดีแล้วครับเพราะลอริยองเองครับเกมนี้ได้เปรียบด้วยการได้เล่นในบ้านยังไม่พอผลงานก็ดีงามเป็นอย่างมากด้วยลอริยองครับไม่แพ้มายาวนานครับถึงสิบเอ็ดเกมติดต่อกันรวมทุกรายการยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับฟอร์มของเจ้าถิ่นอย่างลอริยองต้องมาเจอกับปารีส เอฟ ซี ที่ตอนนี้มีผลงานดีขึ้นมาจากเดิมอยู่พอสมควรครับหลังจากที่พวกเขาหักปากกาเซียนพังไปหลายแท่งโดยการพลิกล็อกเอาชนะตัวตึงประจำลีกอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงมาได้ในรายการนี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นปารีส เอฟ ซี ก็ไม่เคยแพ้ให้ใครเลยครับสามเกมติดต่อกันในลีกด้วยการชนะหนึ่งเสมอสองดูดีขึ้นมาก็จริงนะครับสำหรับผู้มาเยือนในช่วงนี้แต่จะบุกมาชนะลอริยองนั้นคงจะไม่ง่ายหากลอริยองไม่ประมาทดูท่าแล้วปารีส เอฟ ซี จะสู้ได้คงจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากอยู่เหมือนกันครับเพราะคู่นี้จากสถิติที่เคยพบกันมาจะจบแบบบ้านใครบ้านมันอยู่เป็นประจำครับซึ่งเกมนี้ลอริยองเป็นเจ้าบ้านคู่นี้จึงขอฟันธงว่าลอริยองจะไม่ประมาทปารีส เอฟ ซี เหมือนกับปารีสแซงต์แชร์แมงที่เคยพลาดมาแล้วจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุดสำเร็จครับจัดไปกับลอริยองคู่นี้ดีแน่ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สองครับรายการฟุตบอลถ้วยโคปาเดเลของสเปนคู่ระหว่างไอ้ค้างคาวบาเลนเซียจะพบกับเจ้าสิงโตแอตเลติกบิลเบาครับรอบนี้จะเป็นรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วนะครับในถ้วยนี้บาเลนเซียครับผ่านรอบที่แล้วมาได้แบบสบายๆด้วยการชนะทีมจากลาลิก้าสองอย่างบูโกสมาได้ศูนย์ประตูต่อสองส่วนแอตเลติกบิลเบาผ่านรอบที่แล้วมาได้แบบกระท่อนกระแท่นเหลือเกินครับต้องเล่นถึงช่วงต่อเวลาถึงจะชนะเลโอเดซ่าทีมอันดับที่ยี่สิบในลาลิก้าสองไปได้แบบสนุกสามประตูต่อสี่ครับ Head to Head ห้าเกมที่เคยพบกันมาล่าสุดปรากฏว่าแบ่งกันแพ้ผลัดกันชนะไปคนละสองหนและผลเสมอกันอีกหนึ่งเกมครับ ทัศนะวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าภาพกั้นโจทย์มาที่บาเลนเซียดีกว่าบิลบาวนิดเดียวครับที่ช่องปอปาสองตัวออกมาแบบนี้ก็ถูกต้องดีแล้วเพราะระดับหรือชื่อชั้นของทั้งคู่นั้นก็อยู่ในเกรดเดียวกันครับจะแตกต่างก็ตรงที่องค์ประกอบในเกมนี้เอื้ออำนวยชัยให้กับบาเลนเซียซะมากกว่าผู้มาเยือนอย่างบิลเบาไม่ว่าจะเป็นความได้เปรียบเรื่องสถานที่และเสียงเชียร์เพราะบาเลนเซียได้เล่นในเมสตายาสนามของพวกเขาเองในขณะที่ผลงานฟอร์มการเล่นก็พอดูดีดูได้เลยนะครับในช่วงเวลานี้ห้าเกมล่าสุดรวมทุกรายการของบาเลนเซียชนะไปสามเสมอหนึ่งหลุดแพ้แค่เกมเดียวครับส่วนบิลเบาในช่วงเวลานี้กลับทำผลงานได้ไม่ดีนักอาการหนักอยู่พอสมควรเลยครับห้าเกมล่าสุดรวมทุกรายการแอตเลติกบิลเบาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามฟอร์มตกลงไปแบบน่าใจหายเลยนะครับสภาพไม่ดีเลยครับแถมเกมนี้ยังต้องออกมาเล่นในฐานะผู้มาเยือนอีกเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะไรขนาดนี้สำหรับแอตเลติกบิลเบาดูทรงแล้วเกมนี้คงจะรอดยากซะแล้วมีแววค่อนข้างสูงเลยนะครับที่จะพ่ายแพ้ให้กับบาเลนเซียในเกมนี้คู่นี้จึงขอวัดใจจัดไปกับความได้เปรียบและเหนือกว่าแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างของบาเลนเซียจะเปิดบ้านเขี่ยแอตเลติกบิลเบาที่ฟอร์มไม่ดีตกรอบไปได้สำเร็จในเกมนี้อยู่ไปกับบาเลนเซียเชียร์ได้สบายๆหายห่วงครับในคู่นี้ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สามฟุตบอลถ้วยโคป้าอิตาเลียรอบแปดทีมสุดท้ายจะเป็นการเจอกันของงูใหญ่อินเตอร์มิลานกับทางด้านกระทิงหินโตริโนครับอินเตอร์มิลานครับผ่านรอบที่แล้วมาได้ด้วยการโชว์โหดไล่ถล่มเวเนเซียจากเซเรบีไปยับเยินห้าประตูต่อหนึ่งครับส่วนโตริโนก็เบียดเอาชนะโรม่ามาได้แบบสนุกสองประตูต่อสาม Head to Head ห้าเกมล่าสุดที่เคยพบกันมาปรากฏว่าอินเตอร์มิลานเอาชนะโตริโนไปได้ทั้งหมดห้าเกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าคุณพี่ชี้ชัดจัดโจทย์มาที่อินเตอร์มิลานต้องชนะโตริโนให้ได้ในเวลาสองสกอร์ถึงจะเพียงพอต่อความต้องการในเกมนี้ได้ครับกับสิ่งที่เห็นและความจริงที่เป็นก็มีโอกาสอยู่พอสมควรเลยนะครับที่อินเตอร์มิลานจะทำได้ตามเป้าหมายเพราะว่าอินเตอร์มิลานในช่วงเวลานี้กำลังเข้าที่เข้าทางแบบสุดๆเลยครับชนะแบบชนิดที่ว่าขาดรอยมาสามเกมติดต่อกันแล้วท็อปฟอร์มจริงๆครับสำหรับอินเตอร์มิลานต้องมาเจอกับโตริโน ที่ความคงเส้นคงวามีน้อยเหลือเกินครับแถมเวลาเจอทีมใหญ่ๆก็มักจะไปไม่ค่อยไหวห้าเกมล่าสุดรวมทุกรายการของโตริโน่นั้นชนะสองแพ้สามครับเครื่องติดติดดับดับแบบนี้ไม่ดีแน่ๆนะครับซ้ำร้ายการเจอกันกับอินเตอร์มิลานของโตริโน่นั้นก็ไม่น่าจดจำเลยแม้แต่น้อยเจอกันที่ไหนเมื่อไหร่ โตริโน่ก็มักจะตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อยู่บ่อยๆคู่นี้เลือกไม่ยากครับขอฝากความหวังไว้กับอินเตอร์มิลานจะจัดการโตริโน่ได้เหมือนทุกครั้งที่เคยเจอกันสองประตูที่ต้องการจากอินเตอร์มิลานจะทำได้ทำถึงครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่ ฟุตบอลถ้วย English League Cup อี เอฟ แอล ถ้วยใบเล็กที่สุดแห่งเกาะอังกฤษรอบ สี่ ทีมสุดท้ายเกมที่สอง จะเป็นการพบกันของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิด สนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับ โดยเกมแรกที่ดวลกันที่เซนต์เจมส์ปาร์คบ้านของนิวคาสเซิลก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชนะไปก่อน สองประตูต่อศูนย์ ทำให้เกมนี้แมนซิตี้นั้นได้เปรียบนิวคาสเซิลค่อนข้างเยอะเลยนะครับเรามาดู Head to Head ห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ที่เคยพบกันมาปรากฏว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไปได้สามครั้งนิวคาสเซิลชนะไปได้หนึ่งหนและผลเสมอกันอีกหนึ่งเกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าคุณท่านกั้นโจทย์มาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่านิวคาสเซิลอยู่เพียงเล็กน้อยครึ่งท่อนค่อนไปทางเต็มใบที่ช่อง ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง ออกมาแบบนี้ก็ไม่มีอะไรต้องสงสัยครับถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ผลงานก็ดูไม่เนียบเหมือนที่ผ่านมาก็จริงครับแต่พวกเขาก็ยังได้ชื่อว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งอันดับต้นๆของยุโรปอยู่ดีและเกมนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้กลับมาเล่นในบ้านเป็นงานที่ถนัดเลยก็ว่าได้แถมมีสองประตูตุนไว้แล้วอีกต่างหากเจอกับนิวคาสเซิลที่เกมนี้ต้องทำให้ได้สามประตูถ้าอยากจะเข้ารอบชิงชนะเลิศหรืออย่างน้อยๆก็ต้องมีสองประตูครับเพื่อที่จะได้ไปลุ้นกันต่อที่การดวลจุดโทษโดยเงื่อนไขที่มากมายแบบนี้ดูแล้วเป็นไปได้ยากเหลือเกินนะครับเพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นในบ้านได้ดีมากๆในขณะที่นิวคาสเซิลเองก็มักจะมีปัญหาอยู่บ่อยๆเมื่อต้องเล่นเป็นทีมเยือนดูได้จากเกมที่แล้วกับลิเวอร์พูลครับที่แอนฟิลด์บุกไปพ่ายแพ้มาสี่ประตูต่อหนึ่งครับทำให้เกมนี้ดูแล้วผลการแข่งขันจะยังคงเป็นเหมือนเดิมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะนิวคาสเซิลได้อีกครั้งจัดไปกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะนิวคาสเซิลและเข้ารอบไปชิงชนะเลิศได้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายครับ ทบทวนทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลที่ทางเราคัดจัดให้ไปในค่ำคืนนี้ไปในทิศทางใดกันบ้างนะครับคู่ที่หนึ่งครับจัดไปกับลอริยองจะไม่ประมาทปารีส เอฟ ซี ในเกมนี้อย่างแน่นอนจะเปิดบ้านจัดให้แบบเน้นๆชนะไปได้ในท้ายที่สุดครับ คู่ที่สองครับอยู่ไปกับบาเลนเซียที่ได้เปรียบทุกสิ่งเหนือกว่าทุกอย่างจะเปิดบ้านเขี่ยแอตเลติกบิลเบาตกรอบไปได้สำเร็จในเกมนี้ครับคู่ที่สามครับเชียร์ไปกับความร้อนแรงแบบต่อเนื่องของอินเตอร์มิลานจะจัดการโตริโนไปได้เหมือนทุกครั้งที่เคยเจอกันสองประตูดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหานะครับอินเตอร์มิลานจะทำได้ทำถึงครับคู่ที่สี่ครับร่วมทางไปกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เก่งเหลือเกินเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองจะเปิดบ้านจัดการนิวคาสเซิลที่เล่นนอกบ้านไม่ได้เรื่องสำเร็จเพื่อเข้ารอบชิงชนะเลิศต่อไปได้ตามเป้าหมายครับ จบไปกับทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้ที่ทางเราคัดจัดให้ไปแบบมาไวไปไวรวดเร็วกระชับฉับไวเข้าใจง่ายถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์นะครับสั่นกระดิ่งติดตามช่องเราไว้ด้วยเพื่อที่จะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเรา เบียร์ไกเซอร์ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลขอขอบพระคุณทุกท่านมามากมายที่อยู่เคียงข้างกันเป็นประจำในทุกๆคลิปครับก่อนจากกันขอฝากช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่เดียวมีให้ครบจบทุกลีกพร้อมทีเด็ดบอลเต็งการันตีความแม่นยำสูงจากพี่ๆกูรูผู้เชี่ยวชาญหลายท่านในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยคอย support สมาชิกทุกท่านตลอดเส้นทางการเชียร์ในทุกค่ำคืนครับสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราก็ไม่ยากนะครับแค่เพียง add มาที่ แอท บี อี อี อาร์ เค เอส มีแอดนำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้ใต้คลิปแล้วพบกันในกลุ่มครับ ปากของผู้อื่นนั้นเราห้ามไม่ได้เราจึงไม่ควรใส่ใจกับคำพูดของคนอื่นมากมายนักนะครับฝากไว้ให้คิดชีวิตคนละแบบขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขดูฟุตบอลให้สนุกในค่ำคืนนี้แล้วพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ